สาวกคนเกิดปีระกา งานเงิน ความรัก ดวงเดือนมิถุนายน หกเจ็ด ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูพร้อมรวย ปู่จ๋าขอให้ลูกร่ำรวยดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บุญเปิด วาสนาเปิด ความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเป็นโหรมืออาชีพ กดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาให้ สาวกคนเกิดปีระกานะครับ ใบแรกเรื่องการงานนะครับ ท่านได้ทุกข์ใจนะครับ ทุกข์ใจก็บอกว่าในช่วงนี้เรื่องของการงานตัวคุณน่ะมีความเครียดนะครับ ตัวคุณนะครับ มีอุปสรรคนะครับ รู้สึกว่ามันหาทางออกไม่ได้ในเรื่องงานนะครับ บางคนก็ถอดใจ บางคนก็อยากจะย้ายงานนะครับ อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะครับ แต่ว่าเราเองอย่าเพิ่งทดท้อนะครับ เราเองอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับ อุปสรรคต่างๆทำให้เราแข็งแกร่ง อุปสรรคต่างๆทำให้เราเติบโต อุปสรรคต่างๆทำให้เราสำเร็จในอนาคตนะครับ อันนี้อาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งจุดทดสอบนะครับ ทำให้เราแข็งแกร่ง ทำให้เราเติบโตนะครับ ใบที่สองนะครับ เรื่องใช่นะครับ ก็บ่งบอกว่างานที่ทำอยู่เนี่ยใช่เลยนะครับ อย่าไปดูอันอื่นนะครับ อย่าไปมัวแต่กังวล อย่าไปมัวเปรียบเทียบนะครับ ว่าเอ่องานคนอื่นเขาดีจังเลยไม่เหนื่อยไม่อะไรต่างๆ แต่อันเนี้ยมันคืองานที่ใช่สำหรับคุณนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์รายได้ต่างๆนะมันก็ใช่นะครับ เป็นงานของตัวเราเองเลยนะครับ อย่าไปสงสัยนะครับ บางคนก็ถามอยู่นั่นแหละว่าเออใช่งานของเราจริงหรือเปล่า หรือจะไปงานอื่นดีอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้คืองานของคุณเองนะครับ คุณเองต้องพยายามนะครับ สร้างตัวตนให้ได้นะครับ แล้วก็สร้างฐานต่างๆนะครับ ให้รองรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ใบที่สามนะครับ คู่แท้นะครับ ก็บอกบอกว่านะครับ งานนี้นะครับ เป็นเปรียบเหมือนคู่แท้ของคุณเลยนะครับ ก็ถ้าการทำอะไรต่างๆให้เกิดให้มีให้ปังนะครับ ก็จากงานนี้เลยนะครับ ตรงนี้และนะในบางคนนะครับ การติดต่อเรื่องการงานก็จะได้พบคู่แท้ด้วยนะครับ ในตรงนี้นะครับ แสดงว่ามีเกณฑ์นะครับที่จะได้พบรักจากการทำงานด้วยนะครับ สาวกคนเกิดปีระกาเรื่องการเงินนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับได้ไพ่ราศีมังกรก็หมายถึงว่าตัวคุณเองนะครับจะค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์เป็นพิเศษนะครับมากกว่าเดือนอื่นแล้วก็จะอะไรต่างๆที่เข้ามาในเรื่องการเงินคิดแล้วคิดอีกนะครับกว่าจะใช้เงินแต่ละก้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของอนาคตการวางแผนและในเรื่องของการเงินในอนาคต คุณจะให้ความสำคัญมากจนบางครั้งเนี่ย หลายๆคนก็บอกว่าคุณค่อนข้างขี้งกนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อความสำเร็จในด้านการเงินในอนาคตช่างเขาไปเขาจะพูดอะไรก็ช่างเขานะครับตรงนี้นะครับการที่วางแผนนะครับเก็บเงินอย่างรัดกุมวางแผนการเงินดีๆการลงทุนต่างๆนะครับให้เหมาะสมนะครับเราก็จะสามารถที่จะเติบโตในเรื่องของการเงินของตัวเราเองนะครับ ใบที่สองนะครับ แตกหักนะครับในตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับ บางคนนะครับที่ ยืมเงินเราไปนะครับเราเองก็ต้องไปทวงนะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้กฎหมายเข้ามานะครับในการทวงถามนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราใจอ่อนนะครับเขาก็จะ เล่นแง่กับเรานะครับหรือว่า บายบายเบี่ยงไปทั่วเลยนะครับหรือบางคนก็แบบโยกโยหรือบางคนก็บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนะในตรงนี้ในเรื่องของการเงินนะครับ ปู่บอกว่านะครับให้จัดการนะครับให้ชัดเจนเลยนะครับว่าจะเอายังไงนะครับจะไปซ้ายหรือไปขวานะครับอย่าให้คาราคาซังนะครับหรือบางคนนะครับอาจจะมีของเสียของแตกของพังนะครับในบ้านหรือในที่ทำงานนะครับทำให้ต้องมีการซ่อมแซมนะครับสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับ ไปที่สามนะครับเดินหน้าต่อไม่ต้องรอแล้วนะนะครับลุยได้เลยนะครับในเรื่องสิ่งที่เราวางแผนมานะครับมีโอกาสสำเร็จในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเองนะครับก็อาจจะเจอนะครับแหล่งทุนใหม่ๆนะครับหรือว่ามีแนวโน้มในการลงทุนที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะได้รับนะครับคำแนะนำที่ดีและการลงทุนที่จะส่งผลงอกเงยในอนาคตได้ สาวกคนเกิดปีระกาเรื่องของความรักนะครับใบแรกนะครับ ลาภะนะครับลาภะตัด สระอาออกก็เป็นลาภนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ครองนะครับหรือคนรักนะครับในช่วงนี้จะนำลาภนำโชคนำลาภมาให้นะครับแล้วก็นำคนดีๆนะครับที่จะมาช่วยเหลือเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเองนะครับถ้าได้คู่ดีนะครับก็ถือว่ายิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกนะครับเพราะว่าเขาจะช่วยเหลือนะครับเขาจะ ส่งเสริมเรานะครับในทุกๆด้านนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับจะนำลาภนะครับนำสิ่งดีๆมาให้นะครับ ใบที่สองนะครับ จักรพรรดิเลยนะครับจักรพรรดิหมายถึงสำเร็จนะครับแสดงว่าคู่นะครับหรือว่าคนที่เรา มองดูอยู่เนี่ยใช่นะครับเป็นคนที่จะสามารถช่วยเหลือเรานะครับแล้วก็สามารถจะ ร่วมนะร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการฟันฝ่าอุปสรรคนะครับเพราะว่าจักรพรรดิเนี่ยจะยิ่งใหญ่นะครับ จะนำผลสำเร็จอะไรต่างๆมาให้ตัวเราเลยฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่เข้ามาในตอนนี้ใช่เลยนะครับเขาจะมาช่วยเรานะครับในการสร้างลงหลักปักฐานช่วยในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานได้ด้วยนะครับ ใบที่สามนะครับ ราบรื่นนะครับก็บอกบอกว่านะครับความรักนะครับของสาวก ชาวปีระกาเนี่ยถือว่า โชคดีนะครับในเรื่องของความรักเลยนะครับสิ่งที่ได้รับนะครับก็ได้รับกำลังใจนะครับได้รับสิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ก็ผมบอกว่านะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ความเจริญนะครับในอนาคตได้เลยนะครับ ใครที่อยากปลดล็อกอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม ดูดวงดาวอะไรนะครับตกมรณะดาวอะไรตกกินะวิบากกรรมเก่าดาวอะไรที่ตกอรินะครับเหล่านี้ล้วนแต่มีปัญหากับชีวิตของคุณนะครับใครอยากปลดล็อกดูดวงห้าเก้าเก้านะครับกดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรมอาจารย์หนูอยากหลุดพ้นหนูรู้สึกว่าชีวิตหนูติดขัดมากแนะนำเลยครับ เลขปาฏิหาริย์ของคนเกิดปีระกา สามแปด หกห้า หกห้า สามแปด นี่คือคำทำนายของคนเกิดปีระกาดวงเดือนมิถุนายนหกเจ็ด ขอบารมีปู่ ให้ลูกร่ำรวยดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดเฮงเฮงปังปังทุกท่านครับ